สวัสดีครับทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับนะเจอกันในวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 นะครับรีวิวในส่วนของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้ก็มีโปรแกรมลงเล่นกันเหมือนเดิมนะครับอังคารกับวันพุธ ยังเน้นไปที่ทีมจากอังกฤษนะจริงๆวันนี้โปรแกรมทีมจากอังกฤษมีลงเล่น2ทีมอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับชัคตาร์โดเนตแล้วก็แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาผมขอไปทีมรองแล้วกันนะฮะแอสตันวิลล่าวันนี้อูไนเอมรี่จะเล่นกับโบโลญญาตี 2ตรงนะครับก่อนอื่นเลย @eak99 นะครับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะฮะพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลแล้วก็เข้ามาแชร์ทัศนการทักทายกันได้ตลอด 24 ชั่วโมง @eak99 ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับเช็คความพร้อมของทั้งคู่แอสตันวิลล่าเนี่ยออกสตาร์ท2เกมแรกดีมากๆนะครับเป็นทีมที่อยู่ในโซนบนเลยโซนบนในนี้คือเก็บได้6แต้มเต็มจากการลงสนาม2นัดนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยชนะบาเยิร์นมิวนิก 1-0 ก่อนหน้านี้บุกไปชนะยังบอย 3-2 ส่วนโบโลญญาช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะครับ5เกมหลังของทางด้านโบโลญญาเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ3แพ้1 2เกมแรกของโบโลญญาเกมแรกเก็บแต้มได้ด้วยการเสมอกับชัคตาร์โดเนตมา 0-0 แล้วก็นัดล่าสุดนะบุกมาเยือนลิเวอร์พูลแพ้มา 0-2 นี่เท่ากับว่า นัด2นัด3เนี่ยเจอทีมจากอังกฤษแล้วก็โบโลญญาเองก็มาเยือนด้วยนะครับแอสตันวิลล่าผลงานดีมากครับไม่แพ้ใครมา9เกมติดต่อกันทุกรายการพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ในส่วนของฟุตบอลคาราบาวครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะฟูแล่ม3-1 ความพร้อมวันนี้วิลล่าแทบจะ full team เลยนะครับเข้าไปเช็คดูเนี่ยก็จะไม่มีแค่โอเซนเพียงแค่ตัวเดียวส่วนโบโลญญามีเอลอาซูรีเจ็บเอริชเจ็บริสเฟอร์กูสันแล้วก็เกมรุกอย่างเอนดอยพวกนี้มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนอาร์บิเชอร์แล้วก็โปมิก้ารอเช็คฟิตนะครับคร่าวๆวันนี้ผมเชื่อว่าฟอร์มกำลังดีแบบนี้อูไนเอมลี่เล่นที่วิลล่าปาร์ค สุดสัปดาห์พรีเมียร์จะไปเจอใครไม่รู้แต่หน้างานตรงนี้ต้องเอาก่อนเพราะว่าผมเชื่อว่ามูลค่าในส่วนของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับพรีเมียร์ลีกมันก็ค่อนข้างต่างกันแชมเปี้ยนลีกอาจจะเกาะกลุ่มลุ้น top four แต่ถ้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถ้าผลงานดีเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนี่ก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับจัดเต็มแน่นอนวันนี้มีมาร์ติเนสคอนซ่านะฮะดิโก้คาร์ลอสปาโตเลสลูกาดีนมีโอนาน่าเชอร์มันยืนเป็นคู่มิดฟิลด์นะครับส่วนเกมรุกจอห์นแม็กกินมอร์แกนโรเจอร์จาคอบแรมซี่แล้วก็หน้าเป้าเป็นโอริวัตกินนี่ฟอร์มกำลังดีนะครับส่วนโบโลญญาชุดนี้ผมเข้าไปเช็คดูมิดฟิลด์อย่างฟอลเลอร์ได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงนะครับรวมไปถึงโมโรโอโซรินีมีฟาเบียนมีคาร์สันแล้วก็คาสโตที่จะยืนเป็นหน้าเป้านะครับผมยังมองความร้อนแรงของวิลล่าอยู่นะครับวันไหนที่ อูไนเอมลี่ถ้าเขาเน้นๆเนี่ยโอ้ผมบอกว่าเลยแพ้ยากแล้วเกมที่วิลล่าปาร์คแล้วในส่วนของฟุตบอลยุโรปเนี่ยอูไนเอมลี่นี่ก็คุ้นชินอยู่แล้วถ้าเก็บ3แต้ม บวกของเดิมอีก 6 เป็น 9 นี่โอกาสที่จะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนี่โอ้โหก็มีโอกาสที่เปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะครับวิลล่าเนี่ยจะประมาทไม่ได้แล้วเจอทีมคลาสฟุตบอลปีนี้ของโบโลญญาเนี่ยไม่ดีครับไม่ดีโค้ชก็ออกนักเตะก็แยกย้ายกันเยอะแล้วก็ที่สำคัญมาเยือนอังกฤษอ่ะผมเชื่อว่าไม่น่ารอดครับวิลล่าน่าจะชนะได้เป็นอย่างน้อย1ลูกอ่ะเป็นลุ้นไปที่เม็ดที่2เกมรุกถ้าจบคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองนะผมว่ามีโอกาสที่จะทะลุถึง2ด้วยซ้ำคู่นี้ผมชอบไปที่แอสตันวิลล่านะครับส่วนอีกสักหนึ่งคู่ไปลีกรองนะครับลีดยูไนเต็ดเจอกับวัตฟอร์ดในส่วนของฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีดอยู่ในโซนบนครับลุ้นเขาเรียกว่าไล่บี้โซนลุ้นแชมป์กับเบอร์ลี่กับซันเดอร์แลนด์สนุกเลยอ่ะก็ถือว่าฟอร์มช่วงหลังดีมาก5เกมหลังชนะ3เสมอ2ส่วนวัตฟอร์ดเกมเยือน5เกมหลังสุดทุกรายการนะครับอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพ4เกมแพ้รวดแล้วก็อีก1เกมคือการบุกมาแพ้แมนซิตี้ในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับสู้ไม่ได้แน่นอนผมเชื่อว่ายุงทองน่าจะชนะวัตฟอร์ดได้แบบสบายๆ2คู่วันนี้ครับค่ำคืนวันอังคาร ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะแอสตันวิลล่าน่าจะผ่านได้แล้วก็รวมไปถึงเดอะแชมเปี้ยนชิพให้เชียร์ไปที่ลีดยูไนเต็ดนะครับ @EAK99 พูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ